คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดสร้างเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ ก็อยู่กับกิเลนเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม ก็อยู่กับนักค่ายเป็นฟิกหกสิบแปดนะครับท่านผู้ชม มา ขอจัดหน่อยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมไม้แรก อ่ะสวยอยู่นะท่านผู้ชมสวยอยู่มาแบบนี้ สิบเอ็ดเริ่มต้นที่คูณสองครับ ไหลยาวๆ ห้าเปิดนะท่านผู้ชม ม้วนเดียวให้จบไปเลย สามเปิดครับท่านผู้ชม โอเค หนึ่งเปิดครับ อ่ะเป็น K ครับ เจ หนึ่ง อ่ะ ต้องเข้าแล้วล่ะ เจ หนึ่ง สวย เค หนึ่ง ครับ บวกสอง free spin นะท่านผู้ชม ยังบวกสอง free spin นะครับท่านผู้ชม คูณสิบเก้าแล้วตัวคูณธรรมดาซะที่ไหน เอาหน่อยลูกพ่อ นั่นแหละ เค สอง สิบสาม ต้องมา รอดแล้วล่ะท่านผู้ชม รอดแล้วรอดแล้ว แต่เบาอยู่นะครับ อย่างน้อยก็เอา <laughs> อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ท่านผู้ชมสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ